สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว เดอมาฮิว ครีมนะครับผม อ่า เป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้ผมซื้อจากร้านเภสัชทั่วไปนะครับผม มีขาย ร้านขายยาทั่วไปมีขายแน่นอนครับผม ในราคา แปดสิบ บาท ซึ่งตอนนี้ใช้คนละครึ่งได้ ผมก็ใช้คนละครึ่งซื้อมาผม แค่ สี่สิบ บาทเอง ซึ่งต้องบอกว่าผมเป็นเชื้อรา อืม ค่อนข้างบ่อยอะไม่รู้เป็นได้ยังไง ทั้งที่ก็อาบน้ำอาบอะไรผิดปกติ แต่เขาบอกว่าผมเป็นเพราะว่าอาจจะอากาศร้อนอะไรอย่างนี้ อาจจะอากาศร้อน อืม แล้วก็ผมเนี่ย ผมเป็นที่น่องนะ ที่น่องกับใกล้ๆขาหนีบ คงให้ดูไม่ได้เพราะมันอุบาท อ่ะ ผมอ่านสรรพคุณให้ฟังนะครับผม ของเดอมาฮิว ครีมเนี่ย อ่านให้ฟังเลย ใช้สำหรับรักษาโรคผิวหนังที่มีการอักเสบหรือผื่นที่เนื่องมาจากการแพ้เป็นผื่นแดงหรือตุ่มพุพอง ตกสะเก็ด คันแสบ โรคผิวหนังอักเสบที่มีการติดเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราร่วมด้วย ทาบริเวณที่เป็นโรควันละ สองถึงสาม ครั้ง ผมต้องบอกว่า อืม ผมก็มีผื่นแดงครับผม ผื่นแดงแล้วก็คัน ตอนแรกนึกว่ายุงกัด แต่มันไม่ใช่ละ เพราะว่ามันก็เกา เกาทั้งวันน่ะ เกาทั้งวันทั้งคืนน่ะ เออ มีผื่นแดง ผมต้องบอกว่าผมซื้อมาใช้แค่วันเดียวนะ ผม แล้วก็ผมมาทาไปแค่สามครั้ง อืม ผมเพิ่งทาไปวันเดียว แล้วก็ เออ อาการผื่นแดงอ่ะ มันเริ่มลดลง อืม ผมทาเช้าเย็น เช้ากลางวันเย็นเลย เช้าตื่นมาทากลางวัน ก็กินข้าวเสร็จเข้าห้องน้ำก็ไปทา เย็นก็เพิ่งทาเมื่อตะกี้นี้ ก็ต้องบอกว่า เออ มันลดอาการคันได้พอสมควรเลย จริงๆแล้วผมทามาหกครั้งละ ก็คือทาไปสองวันนี่แหละ นี่คือวันที่สอง ผมพูดผิดไป ก็ดีนะ ดีพอสมควรเลยครับผม แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เพราะตอนที่ผมไปหาหมอนะ เออคือเราไม่ส่งไปหาหมอช่วงที่มันโควิดใช่ไหม แต่ไปหาหมอก็ ผมหาหมอเอกชนน่ะ ก็ค่อนข้างแพงอ่ะ แต่ก็ได้ทั้งยากินยาทาด้วย แต่ก็เผื่อคนที่ไม่มีเวลาไปหาหมอนะครับผม ก็ลอง ลองตัวนี้ดู อืม แปดสิบบาทครับผม ราคาไม่สูงมาก แถมตอนนี้มีคนละครึ่งด้วย ก็ลองดูนะครับผม ตัวผมคิดว่ามันใช้กับอาการของผมได้ได้ดีนะ เพราะว่าแค่ แค่วันแรก เออ อาการก็เริ่มดีขึ้นละ วันที่สองก็เริ่มไม่ค่อยคันแล้วครับผม อืม ก็ลองดูครับ เดอมาฮิว ครีม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ